สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ Tom Rider Channel กันอีกครั้งนะครับวันนี้เรามาอยู่กับการรีวิวนะครับผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะครับที่ผมได้มานะครับโดยที่มีผู้ผลิตส่งมาให้นะครับเพื่อทดสอบสำหรับกรณีที่คนที่มีปัญหาเรื่องในส่วนของอ่าหลายๆบ้านนะครับที่มีการเลี้ยงแมวนะครับแล้วก็แมวชอบมานอนบนเบาะนะครับแล้วก็มีคราบสกปรกมีคราบฉี่มีขนมีอะไรต่างๆเปื้อนบนเบาะนะครับหรือว่า หรือเบาะสกปรกด้วย ปัญหาอย่างอื่นก็ตามนะครับ คราวนี้เรามาดูผลิตภัณฑ์ตัวนี้กันนะครับที่ผมได้รับมานะครับเพื่อที่จะทำความสะอาดเบาะนะครับแล้วก็ ทางผู้ผลิตเขาแจ้งว่ามันสามารถใช้งานได้ผลนะครับแล้วก็มีความสะอาดมากขึ้นในเวลาเพียงไม่กี่นาทีนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ มาดูกันเลยนะครับผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับผมได้มาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับแต่ผมไม่มีเวลานะครับ เจ้าของผลิตภัณฑ์เขาส่งมาให้ผมรีวิวให้นะครับแล้วก็ลองใช้งานดูนะครับอืมเดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูเลยครับว่ามันใช้งานเป็นยังไงนะครับอ่า ตัวนี้จริงๆเป็นโฟมสารพัดประโยชน์นะครับในการทำความสะอาด พวกเบาะพวกโซฟาพวกหนังพวกอะไรต่างๆนะครับ พร้อมกับผ้านะครับนี่มาพร้อมกับผ้า แล้วก็ ตัวโฟมนะครับ ราคาไม่แพงนะครับโฟมตัวนี้ อ่า มาเปิดดูกันเลย ราคาลิงก์สั่งซื้อผมใส่ไว้ในคำบรรยายใต้คลิปนะครับ อืม นี่ นี่คือ Foam Cleaner นะครับนี่เห็นไหม มันจะใช้ทำความสะอาดเบาะนะครับโซฟานะครับ พวกนี้ ขวดหนึ่งก็น่าจะใช้ได้เยอะอยู่นะครับวิธีการใช้งานของเขาเขาบอกว่า อ่า เนี่ยให้ฉีดนะครับห่างจากตัวเบาะประมาณ สิบถึงยี่สิบ เซนติเมตรนะครับแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ สามสิบ วินาที สามสิบถึงสี่สิบ วินาที อ่านี่ อันนี้คือแปรงนะครับแปรงที่เป็นหัวที่หัวนะครับให้สำหรับแปรงก่อนนะครับ แล้วก็เวลามีคราบฝุ่นอะไรก็แปรงออกก่อนเนาะ แล้วค่อยฉีดโฟมนะครับแล้วก็เอาผ้าเช็ดนะ อืม เดี๋ยวเราจะทดสอบกับเบาะนะครับซึ่งเบาะตอนนี้ผมเมื่อเช้าผมก็โดนแมวฉี่ใส่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับเดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูด้วยว่ามันมีการเปื้อนอย่างอื่นแล้วมันทำความสะอาดได้หรือเปล่านะทีเดียวกันเลยนะครับ ขวดหนึ่งราคาประมาณหกสิบเก้าบาทนะครับ น้ำหนักขนาดหกร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะครับ แล้วก็ใช้กับพวกพรมพวกอ่าไวนิลก็ได้นะครับพวกผ้าต่างๆก็ได้นะครับพื้นผิวนะครับ ทำความสะอาดนะครับมันจะเป็นโฟมโอเคเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ไม่มั่นใจนะครับว่าในกล้องจะเห็นหรือเปล่านะครับแต่มันมีคราบเหลืองๆอยู่นะครับของฉี่แมวเมื่อเช้านะแต่เดี๋ยวผมจะทดสอบหลายๆอย่างพร้อมกันเลยเดี๋ยวผมจะใช้ตัวลิปสติกนะครับป้ายด้วยนะครับลิปสติก อ่า นะป้ายนะครับ แล้วก็ ส่วนต่อมานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ พวกซอสนะครับ อ่า อุ้ยเยอะมากเลยเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเช็ดกันนะ มันเยอะไปนะ พวกซอส อืม ครับ อ่า จะเห็นได้ว่าตอนนี้เรามันเปื้อนเปื้อนไปเยอะเลยนะครับ คราบเปื้อนพวกนี้นะครับเดี๋ยวผมขอเช็ดก่อนนะครับอืมเช็ดก่อนเนาะ อ่าเช็ดให้มันเลอะๆอย่างนี้ แต่มันเยอะไปนะครับเดี๋ยวผมเช็ดให้ดูนะ เวลามันเปื้อนคราบพวกนี้นะครับสิ่งที่ตามมาคือกลิ่นนะครับกลิ่นนะครับ อ่า นะ ฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเริ่มกระบวนการเลยนะครับ สำหรับการทำความสะอาด นะครับ ก็จะมีผ้าตัวนี้นะครับแล้วก็โฟมนะครับ เบื้องต้นเราจะฉีดนะครับ เขาบอกว่าฉีดให้ห่าง เขาบอกฉีดให้ห่างประมาณยี่สิบเซนนะครับ นี่ นะครับ นี่ เมื่อฉีดแล้วนะครับเราทิ้งเอาไว้ประมาณสัก สิบถึงเออประมาณสักหนึ่งนาทีนะครับเราทิ้งเอาไว้ประมาณหนึ่งนาทีนะครับอ่าระหว่างนี้นะครับเดี๋ยวเราจะดูกันว่าผมจะไม่ตัดคลิปเลยนะครับระหว่างนี้ผมเราจะดูปฏิกิริยาของมันที่เกิดขึ้นนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือเหมือนโฟมจะทำปฏิกิริยาค่อยๆกัดนะครับกลิ่นที่ได้ออกมามันจะคล้ายๆกลิ่นของ อ่าพวกน้ำยาฟอกอากาศนะครับแล้วก็อ่ายกตัวอย่างคล้ายๆคล้ายๆสไลด์นะครับกลิ่น คล้ายๆสไลด์กลิ่นมันอาจะหอมหน่อยนะครับ สำหรับใครที่อ่าสำหรับใครที่ มีปัญหาพวก เกี่ยวกับ เบาะเกี่ยวกับแมวขึ้นมานะครับ จะเห็นได้ว่าอย่างเบาะผมเองก็ยังมีขนแมวติดอยู่นะครับ พวกนี้พอมันมีกลิ่น การเปลี่ยนแปลงของกลิ่นนะครับมันจะทำให้แมวมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปนะครับบางทีอาจจะ พอเจอกลิ่นแปลกๆมันก็จะไม่กล้าขึ้นมานะครับ แต่สักระยะหนึ่งมันก็จะกลับมาอีกนะครับแต่ว่าตัวน้ำยาตัวนี้สามารถทำความสะอาดได้นะครับ จะเห็นได้ว่าคราบยังอยู่นะครับ นะครับ เห็นได้ว่าคราบยังอยู่นะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราจะเริ่มเช็ดนะครับ ประมาณสักตอนนี้น่าจะประมาณสักหนึ่งนาทีได้แล้วนะครับ อืม ครับทั้งหมดก็หายไปเลยนะครับ ติดอยู่บนผ้าแทนนะครับ คราบทั้งหมดหายไปนะครับ อืม ก็ ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับเวลาเราฉีดเราก็จะฉีดห่างๆนี้นะครับ นี่นะครับ ผมจะขอฉีดซ้ำอีกครั้งนะครับเพื่อที่จะ ไล่ตัว แมวเมื่อเช้านะครับที่ขึ้นเบาะนะครับ ก็ใช้เวลาไม่นานนะครับในการทำปฏิกิริยานะครับ อืม เอาให้ทั่วเลยนะครับคราวนี้ อืม เมื่อเราฉีดทั่วแล้วนะครับเราก็รอมันประมาณสักหนึ่งนาที นะครับทำความสะอาด ถือว่า เราไม่ต้องมาล้างน้ำนะครับเวลาเราเบาะเปื้อนอะไรนะครับใช้กับพวกโซฟาก็ได้นะครับโซฟา พวกพรมพวกอะไรก็ได้นะ ลองไปซื้อมาใช้กันดูนะครับ นี่ ไม่ทำปฏิกิริยากับสีรถเดิมนะครับสีรถเดิมไม่เป็นไรนะ เรียบร้อยนะครับ ก็ จะเห็นได้ว่าเบาะกลับมาเงางามเหมือนใหม่นะครับ อืม เบาะกลับมาเงางามเหมือนใหม่นะครับ แล้วก็ใครที่สนใจนะครับ ก็ลองไปซื้อมาใช้ได้นะครับ ถือว่า ทดสอบแล้วโอเคนะครับ ลองดูนะ มันไม่ทิ้งคราบเหนอะหนะไว้ด้วยนะครับ เบาะมันจะลื่นแล้วก็ดูสะอาดนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมฝากกดติดตาม กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ ช่อง Tom Rider Channel กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ